สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้คุณครูปุ๊กจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า ดอกไม้หลากสีค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีข้อควรระมัดระวังในการจัดกิจกรรมด้วยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้อควรระวังนั้นคืออะไร ข้อควรระวังที่คุณครูจะให้เด็กๆระมัดระวังในการจัดกิจกรรมนั่นก็คือการใช้กรรไกรตัดกระดาษตามแนวเส้นต่างๆนั่นเองค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะกรรไกรนั้นนะคะเป็นวัสดุที่มีความแหลมคมนะคะ เวลาที่เด็กๆใช้ก็ต้องมีความระมัดระวัง มิฉะนั้นนะคะก็อาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ สำหรับกรรไกรที่คุณครูแนะนำให้เด็กๆนำมาใช้นะคะ ควรจะมีปลายที่มีลักษณะมนไม่แหลมคมนะคะ จะได้ช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กๆได้ค่ะเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะเด็กๆ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยค่ะ นั่นก็คือกระดาษ เอ สี่ สีขาวนะคะกระดาษสีเขียวค่ะ หรือถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษสีเขียวก็อาจจะนำกระดาษสีขาวมาระบายพื้นให้เป็นสีเขียวทั้งสองด้านนะคะ กาวลาเท็กซ์ค่ะ หรือจะเป็นกาวชนิดอื่นก็ได้ เช่นกาวน้ำ กาวแท่งเป็นต้นนะคะกรรไกรค่ะ ซึ่งมีลักษณะปลายมนนะคะ ไม่แหลมคมค่ะ จะได้ช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับเด็กๆได้นะคะ สีไม้หรือสีเทียนก็ได้ค่ะเด็กๆไม้บรรทัดค่ะ ซึ่งไม้บรรทัดที่เราจะนำมาใช้ก็ควรจะมีลายเส้นที่เห็นชัดเจนด้วยนะคะ ดินสอค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกไม้หลากสีกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะวัดระยะจากขอบของกระดาษสีเขียวเข้าไป สามเซนติเมตรด้วยกันค่ะ จากนั้นเด็กๆใช้ดินสอจุดบอกระยะไว้นะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของกระดาษเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะวางไม้บรรทัดค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนั้นขีดเป็นเส้นตรงจากจุดด้านบน ลงมาที่จุดด้านล่างเลยค่ะ เราจะได้ลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะพับครึ่งนะคะ ตามแนวยาวของกระดาษค่ะ เด็กๆค่อยๆใช้ปลายนิ้วมือช่วยในการพับนะคะ จับกระดาษในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วใช้กรรไกรค่อยๆตัดเป็นเส้นตรงนะคะ ให้ตั้งฉากแบบนี้ค่ะ ให้เส้นตรงที่เราตัดนั้นนะคะ ไปถึงเส้นที่เราขีดไว้ค่ะ โดยแต่ละเส้นที่เราตัดเป็นเส้นตรงนั้นนะคะ จะห่างกันประมาณ สองเซนติเมตรด้วยกันค่ะ เด็กๆอาจจะใช้สายตากะระยะก็ได้นะคะ ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่อยๆตัดแล้วก็ระมัดระวังขณะใช้กรรไกรด้วยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะรบกวนผู้ปกครอง ช่วยในการตัดกระดาษให้เด็กๆก็ได้นะคะเราจะตัดกระดาษไปเรื่อยๆ จนสุดขอบของกระดาษเลยค่ะ ค่อยๆขยับมือเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ ระมัดระวังด้วยนะคะเด็กๆพยายามบังคับกล้ามเนื้อมือให้เส้นที่เด็กๆตัดนั้นเป็นเส้นตรงนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะสวยมากขึ้นนะคะเราจะได้ชิ้นงานในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆขั้นตอนต่อมานะคะเด็กๆกางกระดาษออกแล้วเราจะนำกาวนะคะมาทาตามแนวเส้นตรงที่เราขีดไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพับกระดาษมาประกบติดกันนะคะ โดยให้มุมของกระดาษที่เราพับมานะคะ อยู่ตรงเส้นตรงที่เราขีดไว้ค่ะ ใช้ปลายนิ้วมือช่วยนะคะ กดทับกระดาษให้ติดกันค่ะ เราจะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมดสองชิ้นด้วยกัน จากนั้นนำกระดาษสีเขียวที่เราพับไว้ชิ้นแรกนะคะ มาทากาว ให้ทั่วบริเวณด้านล่างที่เราขีดไว้นะคะ แบบนี้ค่ะจากนั้นเด็กๆค่อยๆม้วนกระดาษเข้าหากันนะคะ ให้มีลักษณะคล้ายๆช่อดอกไม้ค่ะ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ม้วนทับกันเลยค่ะ กดไปด้านล่างให้กาวติดกับกระดาษนะคะ เราจะได้ลักษณะคล้ายๆช่อดอกไม้แบบนี้ค่ะ นำกระดาษสีเขียวที่พับไว้ชิ้นที่สองนะคะ มาทากาวที่บริเวณด้านล่างอีกเช่นกันค่ะจากนั้นนะคะ เราจะม้วนกระดาษชิ้นนี้ทับซ้อนกับช่อดอกไม้ที่เราม้วนไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ค่อยๆหมุนกระดาษม้วนไปเรื่อยๆนะคะนำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาวาดรูปดอกไม้ลงไปค่ะ เด็กๆวาดตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะระบายสีรูปดอกไม้ที่เราวาดไว้ตามจินตนาการค่ะ ด้วยสีสันต่างๆนะคะเพื่อให้ดอกไม้ของเรานะคะ มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น เด็กๆอาจจะใช้สีดำนะคะ มาตัดขอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้เห็นดอกไม้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ นำกรรไกรมาตัดรูปดอกไม้ที่เราวาดไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ตรงนี้เด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในขณะที่ตัดดอกไม้ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ ปริมาณของดอกไม้ที่เด็กๆตัดนั้นนะคะ แล้วแต่ความต้องการของเด็กๆเลยค่ะ จะให้ช่อดอกไม้ของเรามีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกเด็กๆก็ตัดให้ครบตามจำนวนที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ นำรูปดอกไม้ที่ตัดไว้นะคะ มาทากาวแล้วก็ติดลงบนช่อดอกไม้ที่เราทำไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้หลากสีของเรา เป็นอย่างไรบ้างคะ เอ๊ะ แล้วดอกไม้ของเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูกันบ้างนะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำผลงานชิ้นนี้นะคะ ไปประดับตกแต่งบ้านของเด็กๆได้ด้วยนะคะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราควรทำอะไรบ้างนั้น ไปดูกันค่ะ ทำความสะอาดค่ะเด็กๆ เมื่อเราทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จเรียบร้อยทุกครั้งนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกครั้ง เพราะว่าเวลาที่เราจะหยิบจับหรือว่าต้องการใช้อุปกรณ์ในครั้งต่อๆไป เด็กๆก็จะได้สามารถหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วบ้านของเราก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ดอกไม้หลากสี คงจะทำให้เด็กๆได้รับความเพลิดเพลิน แล้วก็มีจินตนาการในการทำงานศิลปะเพิ่มมากขึ้นนะคะ และพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย